เฮ้ย อย่าเข้ามานะ นั่ง อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้น ฮะ จื้อ มันจะเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยง ชื่อจื้อ สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ ผมมาที่กระต๊อบที่นี่นะ เป็นกระต๊อบของพี่ชายของผม ใจจริงผมตั้งใจจะมานอนเฝ้านะครับนะ มานอนเฝ้าที่นี่ แล้วก็ผมตั้งใจจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็คือผมนอนบ้านผมเนี่ยผมเบื่อแล้วไง ผมตั้งใจจะมานอนที่นี่ แต่ทีนี้ผมได้ยินเสียงนะครับ ร้องไห้นะ ลอยมาตามลม เสียงร้องลอยมาตามลม ใจจริงผมไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปหรือว่าอะไรนะครับ ผมได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ย ผมรีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยนะ แต่ว่าผมหยิบปุ๊บเนี่ย เสียงมันหายไป แล้วลมนะครับ แรงมากๆเลยนะครับ กระต๊อบตรงนี้ตั้งอยู่ใจกลางป่า แต่ว่าไม่ได้ลึกมาก ก็ยังอยู่ใกล้หมู่บ้านคนอยู่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ก็ยังอยู่ใกล้บ้านคนอยู่ อ่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าเสียงร้องมันเป็นเสียงอะไร มา ขึ้นไปกัน เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะครับ อะไรเนี่ย ตรงนี้มานอนก็ตอนคืนบรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับ ชวนขนหัวลุกเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับทุกคน ไฟที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ข้างใน อ้าว เห็นไหม อ๋อเหมือนพี่ผมจะมาติดไฟละ โอ้ก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย คืนนี้ก็เพิ่งมานอนเฝ้านะครับ ทุกคนก็เพิ่งมาสังเกต ด้านในเหมือนพี่ผมมาติดไฟแล้วด้วย นี่ด้านใน ถือว่าสะอาด นอน เดี๋ยวคืนนี้ผมนอนเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวจะปูผ้าห่มแล้วก็ไปเอาหมอนด้านนอก แล้วก็นอน เดี๋ยว ลองตั้งใจฟังกันดูทุกคน เดี๋ยวจะปิดไฟนะครับ มันมีเสียงร้องจริงๆทุกคน หูผมมันไม่ได้ฝาดแน่นอนแหละ เดี๋ยว ผมขอลงไปดูสักหน่อยนะครับ เสียงร้องมันแว่วมาตามลมทุกคน ต้องตั้งใจฟังดีๆมันถึงจะได้ยิน อยู่จุดนี้ได้ยินชัดมากๆเลย หลอนแล้วดิตอนนี้ ชวนขนหัวลุกเลยนะครับ ขนผมลุกหมดเลยตอนนี้ เด็กที่ไหนไม่รู้ ยังไม่ได้เตรียมที่นอนอะไรเลยนะครับ ผมยังค้างคาใจกับไอ้เสียงที่มันร้องนะ ทุกคน ตอนนี้เสียงเข้ามาใกล้ผมแล้วนะครับ เสียงเข้ามาใกล้ที่นอนผมแล้วนะครับ เสียงแบบเหมือนยังเด็กอยู่นะครับ เสียงเข้ามาใกล้ผมแล้วนะครับ ได้ยินเสียงเดินขึ้นบ้านนะครับ เฮ้ย ก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่า เล่นเอากูหลอนเลยทีเดียว ปิดไฟเลย เฮ้ย ผีหลอกหรือเปล่าวะ ชิบหายมึง แล้วลมอย่างแรงเลยนะครับ หืม เฮ้ย เอ้า อะไรวะ เฮ้ย มึงอยู่ไหน ไอ้หนู ออกมา อย่ามาเล่นแบบนี้ มึงไม่ออกมาดีๆ กูแทงมึงนะ กูบอกเลยนะ มึงอย่ามาทะลึ่งกับกูนะ ออกมา มึงพูดไทยได้ไหม ขวา เกเจ เกอังเข้าเยอะ เกทอง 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 มีนะกายอุโคแหละ ชิบุเซอร์ เฮ้ย อย่าเข้ามานะ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้น นั่งลง နဂၤအိၣ်ခိၣ်လဲၣ်, နဂ့ၢ်မးနၢ်လဲၣ်, ယီၤကၠီနဂ့ၢ်မးနၢ်လဲၣ်. နလိၣ်ယၤ နလိၣ်ဘၣ်ယဆဲးနၤ, နဂၤအိၣ်ခိၣ်လဲၣ်. แล้วมานี่ နဂ့ၢ် ထုညိสด 40 บาทแหละ ผมถามว่าบ้านอยู่ไหน มานี่ได้ไง နလိၣ်ယၤ နတဝၢ်အိၣ်ခိၣ်လဲၣ်. ฝั่งนู้น มันจะอยู่หมู่บ้านนู้นทุกคน နထီၣ်နၤနမူဖၢအမ့ၢ်စံးဧါ, နမူမးနၢ်လဲၣ်, ဟါ, คุ้นๆ ทุกคน มาไม่เลยเหรอ น้องบอกว่าน้องหาทางกลับไม่ได้ทุกคน น้องเข้าภาษาไทยเบอร์แอะ แล้วไม่มาออกมาหาพี่ตั้งแต่แรก เนอะ แล้วก็เจ้าแล้ว เนอะ กล้องนะ อ๋อ ทุกคน น้องบอกว่าน้องกลัวผมนะครับ ไม่กล้าออกมา โอ้โห เนอะกี้ไปสุดนะโจตกใจรู้ไหม อย่าชานะสิอ่ะ ผมบอกน้องว่าถ้ามาอย่างเงี้ย พี่ตกใจนะ นะ เมียพี่นะไม่เลยอยู่นะ เก่คนนะถ่ายอ่ะ อย่ามาถ่ายเศร้านะ ก็ผมบอกน้องว่าถ้าอยากนอนตรงเนี้ยนอนได้ แต่พรุ่งเนี้ยต้องหาทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง ลีนาว เอ็งจะนอนก็นอนนะ พี่ไม่นอนด้วยนะ มาพี่นะไม่ ดูท่าทางมันเป็น น่าจะเป็นคนนี่แหละทุกคน หัวจะนอนก็นอนนะ แต่พรุ่งนี้อะบอกทางด้วยนะว่าบ้านเอ็งอยู่ไหน อันนี้มุ้งมีหมดแล้ว โยโซ กางนอนได้ ถ้าจะนอนอ่ะ แต่พี่ขอเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะ มาแล้วทำตัวให้ดีนะ เมื่อซาทงยี อากีบะนะมาเบอนะกา บอกว่ามานอนได้ แต่ว่าทำตัวให้ดี ถ้าทำตัวไม่ดีเดี๋ยวได้รู้กันนะครับ ผมบอกน้องแบบนี้ ผมยาวเหยียดเลย น่าจะเป็นเด็กต่างหมู่บ้านนั่นแหละ แต่มาขออาศัยด้วยได้ ขอมาอาศัยนอนด้วย ผมก็ไม่มีอะไรจะห้ามแล้ว นี่เข้าไปนอนข้างในนี่อันตราย ไป เข้าไปนอน มาคราวหลังห้ามมาแบบนี้อีกนะ พี่ถือว่าโจอองเกยอะ เย่ไปจะโซได้ละกี่อะ น่าเสีย ผมบอกว่าฟังรู้เรื่องไหม คราวหลังห้ามมาแบบนี้อีก อ่ะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปสอบถามดูนะว่าน้องเนี่ยมายังไง แล้วก็ทำไมถึงได้มาอยู่อย่างนี้ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยเล่าให้ผมฟัง แล้วเดี๋ยวผมแปลให้ฟังเอาแล้วกัน โอเคนะทุกคน อ่ะ โจมาอองเจ้านะ นะเสีย น้ำเมยนั่นแหละ ฮะ จื้อ มันจะเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยง ชื่อจื้อนะ น้องจื้อ ยองจอนะ นะเกะ เลโซนะ นี่สิปะแหละ หืม ลอ ยี่ยี่ น้องบอกว่าน้องเข้าป่ากับแม่ แล้วทีเนี้ยโดนสัตว์ไล่กวด แล้วทีเนี้ยน้องก็เลยวิ่งกระจัดกระจายกันเลย หากันไม่เจอ แม่อะ เนี่ยใครใส่เสีย เสีย ก็คือน้องพูดไทยไม่ได้ แล้วนมาเดินนมูนเพอเดีย ก็คือน้องบอกน้องไม่รู้นะว่าจะเจอพ่อแม่หรือเปล่า เพราะตอนนั้นน่ะวิ่งกระจัดกระจายหายกันไปเลย เอางี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โจจะเอาข้าวมาเอาอะไรมาให้เอ็งกินนะ โจมาก็ช่วยนะ อองมีเซ ชนะเลยเซ มาดา เนลีอองเคอเกอเยอะละ ชมูเชอลงไอ้นมูนเพอนะ นะเสีย ผมบอกน้องว่า ก็คือผมบอกน้องว่าถ้าพรุ่งเนี้ยพี่จะเอาของกินของอะไรมาให้ แต่เอาของกินของอะไรมาให้เสร็จแล้วเนี่ย น้องต้องพาพี่ไปดูจุดที่น้องอ่ะกระจัดกระจายหนีหายไปกับพ่อแม่ เพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้ช่วยน้องเนี่ยตามหา แล้วก็กลับไปส่งที่หมู่บ้านนะครับ ไม่แน่น้องอาจจะเป็นหมู่บ้านที่ผมเคยไปก็ได้นะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนั้นอ่ะเขาต้อนรับดีทุกคนเลย ก็น้องมาแบบนี้ผมตกใจทุกคน มันก็ต้องมีขู่กันบ้างอะเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะ နမယိုကၠီၣ်ဧါ, ယိုကၠီၣ်, ชนะแสเสโอละ နမလဲယိုนะ ไม่ မไม่ จบพีไม่ละ ไม่แก้แก้กี่กี่ จับลาโออะ มาลองเธออะ โย น้องจะขอบคุณผมหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนดู เห็นไหม ประนมมือใหญ่เลย ท่าทาง เบอร์แม่ เบอร์แม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องยกมือไหว้ เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ประตูชอบปิดเอง งั้นนอนนี่นะ ไม่สีเหรอ ไม่บ่า ไปตะขวาอยู่เหรอ โจไม่ได้นอนด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โจจะมาหา โจมากี่อังเคิล ประตูชอบปิด ร้องยี่ ไม่เลยโย เชิญมาบ้านน้องแม่ เพราะผมบอกน้องว่าไม่ต้องร้อง ที่เนี่ยไม่มีอะไรอันตราย เออ ร้องยี่ ร้องยี่ ไม่ต้องร้อง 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 เบอร์ร้องเนี่ย ประตูชอบปิด คราวหลังห้ามมาแบบนี้อีก เย่เบสุดได้ละเย่อยู่เลยนะ พี่ตกใจนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ต้องป้องกันตัวแล้วแหละทีเนี้ย อยู่ตรงนี้ แล้วโจท้ายเหรอ ดูแลตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โจมาหา ผมไม่กล้านอนด้วยทุกคน ตกใจหมดทุกคน แต่น้องก็แบบ ไม่เป็นไรนะ ไอ้หลังนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ถ้าน้องอยากนอนผมก็ให้นอนแหละ ตั้งใจจะมาเปลี่ยนบรรยากาศ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกล้านอนอีกหรือเปล่านะทุกคน แต่ว่าน้องเป็นคนแน่นอนแหละ เพราะว่าน้องพูดถึงหมู่บ้านแล้วผมรู้จักด้วยไง ผมรู้จักแล้ว แล้วเอาเป็นว่า นั่นแหละ มนุษย์ด้วยกันนะครับทุกคน ไม่อยากจะใจร้ายอะไรมาก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาอันนี้อีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้ดึกแล้ว ไม่อยากจะถามอะไรมากนะครับ